เอาไว้สูบขึ้นมารดน้ำนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เขาจะเว้นไว้เป็นที่ปลูกข้าวทำนานะครับ สองฝั่ง ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้จะมองเห็นวิวเขาชัดมากครับ นี่ครับ วิวเขาสวยๆเลยครับ อันนี้ทางซ้ายก็เป็นเว้นไว้ทำนาเหมือนกันครับ นี่ครับ มองเข้าไปภายในแปลงครับ เห็นต้นยางล้อมรอบแปลงครับ ล้อมรอบตัวบ้านแล้วก็สวนทุเรียนนะครับ นี่ครับ มีไฟฟ้าเข้าไปข้างในนะครับ ครับผม ตรงนี้ด้านหน้าแปลงเนี่ย ที่ผมจะพาเดินไปดูเนี่ยครับ ข้างหน้าเนี่ยครับ จะเป็นคลองน้ำนะครับ นี่ครับที่นา ด้านหน้าก็จะเป็นคลองน้ำ มีทางเข้าแปลงในทางเข้าแปลงครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ด้านหน้าแปลงครับ จะเป็นคลองน้ำ จะเป็น จะเป็นคลองส่งน้ำครับ คลองส่งน้ำ คลอง คลองเล็กๆครับ เอาไว้ส่งน้ำไว้ทำการเกษตร ไว้ทำนาอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงนี้จะถ้ามาในฤดูก่อน ก่อน ก่อนเดือนธันวา เดือนกรกฎา ก่อน ก่อนสิ้นปีหรือก่อนเข้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยครับ บรรยากาศจะดีมากเลยครับ นี่ครับวิวเขาครับ มีทางเข้าแปลงครับ ทางเข้าแปลงจะกว้างประมาณ สี่เมตรได้ครับ เป็น นี่ครับ มีไฟฟ้า นี่ครับ
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you, show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets.
No secrets, no, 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 no secrets, no secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you, show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets, no secrets, no, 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 no secrets, no secrets, no, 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 no secrets.
สวัสดีครับ พบกับผมเอกนะครับ จากทีมงานที่ดินสวยคัดคุณภาพปราจีนบุรีนะครับ วันนี้พามาดูที่ดินบ้านพร้อมสวนทุเรียนนะครับวิวเขาล้อมรอบครับ สิบสามไร่สองงาน สิบเจ็ด ตารางวานะครับ ราคาเพียงไร่ละ ห้าแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ อยู่ที่ตำบลสะพานหิน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นเป็นพื้นที่สวนผสมนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นสวนทุเรียน จะมีต้นทุเรียนเยอะนะครับ ช่วงนี้ทุเรียนกำลังออกดอกครับ ติดดอกติดลูกได้ผลผลิตเยอะเลยครับ รอเจ้าของคนใหม่เข้ามาดูแลนะครับ นี่ครับ ติดลูกมีลูกเยอะเลยครับ มีไก่ป่าอยู่ในแปลงด้วยนะครับ เอาไก่ป่าเข้ามาเลี้ยงในแปลงครับ หลายตัวอยู่ครับ มีสปริงเกอร์รดน้ำวางระบบน้ำไว้หมดแล้วนะครับ พื้นที่เป็นสวนโล่งดูสบายตาครับ บรรยากาศดีมากครับ ล้อมรอบไปด้วยต้นยางนะครับ ต้นยางใหญ่เลยครับ หลายต้นครับ เป็นยี่สิบกว่าต้นได้ครับ มีบ้านหนึ่งหลังครับ บ้านพร้อมเข้าอยู่เลยครับ นี่ครับผมพาเดินชมสวนทุเรียนนะครับ ภายในสวนครับ เดี๋ยวค่อยออกไปดู อีกส่วนหนึ่ง ของทางด้านหน้าแปลงนะครับนี่ครับอยู่ใกล้เขาเลยครับมองเห็นเขาครับมีเขา โอบล้อมรอบแปลงนะครับ มีเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ไฟฟ้าเข้าถึงครับ น้ำเข้าถึงครับ นี่ครับต้นยางต้นใหญ่ๆ อยู่ล้อมรอบแปลงเลยครับ นี่ครับต้นยาง ต้นประมาณสองคนโอบสามคนโอบนะครับนี่ครับดูครับ ต้นยางสวยๆใหญ่ๆเลยครับล้อมรอบแปลงเลยครับ อย่างสวยครับแปลงนี้ วิวธรรมชาติสุดๆครับ มีทุเรียนให้เก็บผลผลิตด้วยครับ ถ้าใครจะมาอยู่แบบ บ้านพักวัยเกษียณ มาทำ ที่กางเต็นท์ หรือทำสวนอยู่แบบเงียบสงบนะครับเหมาะมากครับ แปลงนี้เหมาะสุดๆครับ โดยรอบจะเป็น โดยรอบแปลง จะเป็นที่นาแล้วก็ที่สวนนะครับนี่ครับด้าน อันนี้คือ ด้านหน้าทางเข้าแปลงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปดูครับข้างหน้า ข้างหน้าจะเป็นสวนมะม่วงนะครับเนี่ยครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูวิวโดยรอบก่อนนะครับ นี่ครับมองเห็นเขา ถ้าไปดูที่จริงนี่จะเห็นเขาชัดมากเลยครับเพราะว่าห่างเขาประมาณ แค่สามร้อยเมตรเองครับ นี่ครับทางนี้จะเป็นต้นทุเรียนที่ประมาณสองปีนะครับ สองสามปีครับยังยังไม่ได้ยังเก็บผลผลิตไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็น ต้นมะม่วงมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็มี มีต้นส้มนะครับ ส้มสายน้ำผึ้งนะครับนี่ครับวิวเขา วิวเขาอันนี้ ภายในแปลงเนี่ยจะมี บ่อน้ำมีสระน้ำ สองบ่อนะครับเอาไว้ ใช้ในการเกษตรนะครับ